ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ วันนี้มาต่อเลโก้กัน
กายกำลังจะต่อเลโก้ไหนเจ้าตัวไหน
วันนี้ จะสำเร็จไหมครับ
ตัวไหน
ทุกคน
ต่อตัวไหนดูดิ
ตัวนี้
ไหน ไหนข้างล่างตัวหนึ่งสองสาม เอาตัวไหนเอาสามเหรอ
สาม ใช่
มามาดูกัน ค่อยๆ
ไม่ทำไมมันมีทางลงให้อยู่ ไม่เอามีกรรไกรอยู่ครับ คนเทออกมาเลยว้า
อ่า
ว
อ่าดูแล้วงามทำอะไรต่อ
ต่อไป
หาหาหาตัว อ่ากายกำลังนั่งคัดเลือกอยู่ แยกก่อน เรียงแล้ว แกะถุงใหม่เพิ่ม อ่า ค่อยๆ ไม่ต้องเขย่าก็ได้มั้งครับ เทเฉยๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันตก นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันอันที่หนึ่ง เพิ่มอีก เพิ่มอีก ไม่ว่าเดี๋ยวต้องซื้ออันใหญ่มา สกาย ไหนอันไหน อันไหนดูดิ
ไม่เจอ วิ่งตรง โอ้ยปีขึ้นบิน
กดแน่นหน่อย
ปีขึ้นบินครับ เกือบเครื่องบินเครื่องบินจะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน สวยไหมต่อมา ยี่สิบเอ็ดข้อ ครับทุกคนนะสี่สิบห้าสี่สิบสามสิบสี่ แล้วเย้ ทุกคน ได้ไหนทุกคน โอ้เกือบเหมือนแล้ว อันนี้เครื่องบินอะไรเนี่ยทุกคนให้ทาย
โอ้ย ลงมาช่วยแม่เลย อืมอันนี้แล้ว
ดูหน้าคนถ่ายดูหน้าคนถ่ายสิ แป๊บนึง ดูคนถ่ายสิ
อืม
เอาใหม่ เอาใหม่มา
เฮ้ย ไลฟ์สด แม่บอกป้าว่าแม่ทำคนเดียว เสร็จแล้ว
บายบาย ดูว่าเหมือนไหม